สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาส พามาเที่ยวทะเลสาบแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่าทะเลสาบตู้หูนะครับ หรืออุทยานแห่งชาติ ปูดาคูโอนะครับ อุทยานแห่งนี้นะครับมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ ประมาณ 3,500 เมตรนะครับ อยู่ในเขตของแชงกีล่าลี่เจียงมณฑลยูนนานนะครับ ในวันที่ผมไปนะครับ ดูเหมือนว่า ดวงอาทิตย์ จะเป็นดวงใหญ่อยู่ใกล้ๆเรานะครับ แต่อุณหภูมินี่สิครับ -3 องศานะครับ สังเกตได้จากนะฮะ น้ำในทะเลสาบดูนะครับ จะเป็น จับตัวเป็นน้ำแข็งเป็นพื้นน้ำแข็งทั้งหมดจนสุดสายตาเลยนะครับ ต้นไม้ ใบไม้อะไรพวกนี้นะครับ จะมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะอยู่นะครับ แม้กระทั่งราว สะพานเดินนะครับ ก็ยังเป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะเต็มไปหมดนะครับ ใครมีโอกาสนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปเที่ยวนะครับ ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับ ไปเห็น สิ่งที่อยู่นอกบ้านเราบ้างนะครับ ไม่ไปไม่รู้นะครับ ครับ ขอให้ทุกๆท่านรักษาสุขภาพนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ ในทริปต่อไปนะครับ สำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ